โอ้โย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  สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อตอนนี้เฮากำลัง สิแห่เขยนะพี่น้อง กับสาวเจาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิดเต็มรถหนึงแล้ววันเนี้ย
เต็มรถ
แห่เขย
หลายคันได้เนาะ
จากบ้านนาวางไปบ้านโคกบ่
มันโคก
ประมาณจักลัก
6 หรือ 5 7นี่แหละทุกคน
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการแห่เขยเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งลาวม่วนซื่นส่ำใด
พาสะแนนไปทัวร์อีกแล้วนะทุกคน
มื้อนี้งานดองมื้อนั้นงานบุญมื้อนี้งานดองพี่น้องไป
มันนี่งานแต่งเขามันน่ะเป็นงานแต่งเฮาว่ะ
เดี๋ยวไปพอกันอยู่งานเลยเนาะ โอ้ยสาวเจ้าคือแบบจากงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยยังไม่เห็นเต็มสุดนะ
ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดงานแล้วเนาะพี่น้องทาสิแห่เข้าไป นี่ฮอดแล้ว เจ้าบ่าว คืออยากไกลเจ้าบ่าวเนาะ เจ้าคืออยากไกลเจ้าบ่าวเนาะ
คืออยากใกล้จะบ่าว
เจ้าบ่าว กำลังเกียมกำลังเกียม อุ้ยไปเบิ่งเพิ่นหาบมาเนี่ย เดี๋ยวมาพี่
มาอยู่ทางหลัง สิเฮ็ดสีให้เบิ่งนี่
เพิ่นเอิ้นว่าหาบไอ้หาบหยังอันนี้นะ บ่เพิ่นเอิ้นว่าหาบอีหยัง อันนี้นะ
ห้ามปาก
หาบบ่
นักบอนะ
อุ้ยได้ซีนหอม
อ่ะลองเซ่ให้เบิ่งดู
อันนี้ซีนบ่ หาบป่าหาบซีน
โอ้สีก้อนเป็นอะไร
ป่าคืออยากโตใหญ่เนาะ
ซีนหาบฟ้าหาบเนาะ มูนั่นหาบซีน
ทางนี้ถือศาสตร์บ่ทางนี้ <laughs> กินเหล้าเข้าไปแล้วมันจังเซ อันนี้หาบป่าทางนี้หาบซีนเนาะพี่น้อง โอ้ค่อยหากะเคย เห็นมาแห่เคยเห็นแบบ ถ่ายแบบละเอียดเนาะนี่
ที่น้ำหน้าจากว่า หามดีกว่า ตอนนี้ได้จับดอก
เจ้าบ่าว เริ่มเคลื่อนที่ สาวเจาะ มาแล้ว โอ้โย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  หาไปแล้ว เพิ่นหาบอันนี้ไปก่อนเนาะ มาแล้ว มาแล้ว แม่เฒ่าเอ้ย ลูกเขยมาแล้ว
ลูกเขยทันละมา
อ้าว เจ้าบ่าวทันละมา
มาแน่ไหม
มันเหลื่อมแดดเนาะ โอ้ เป็นตาม่วนขนาด โอ้ย เจ้าบ่าวอยู่ไส บ่เห็นเจ้าบ่าว โอ้ย เจ้าบ่าวอยู่หลัง
เจ้าบ่าวมืด
เจ้าบ่าวมืด โอ้ย อย่าว่าเจ้าบ่าวเลยกว่า
เอ้า บังหมดเลยซะ
จักหน่อยจักสิพาไปเบิ่งเจ้าสาวเนาะพี่น้อง
เจ้าสาวสิ
เจ้าสาวสิ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ให้เข้า อันนี้บ่อนຮັບບັດເຊີນເນາະ อันนี้ โอ้ ຮູບເພິ່ນງາມພີ່ນ້ອງ. มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เพิ่นย้ายซองก่อน โอ้ หาบตีนมาเรียบร้อย โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามขนาดเนาะ สุขสันต์วันวิวาห์ ยังอีกประตูหนึ่ง ยังอีกประตูหนึ่ง ยังอีกโชว์ทางในก็มี โอ้เพิ่นถ่ายรูปงามเนาะ โอ้ใส่แบบเครื่อง อุ้ย นี่เด้อพี่น้องเจ้าสาว
ถ้าผัวเมีย มีความผิดต้องส่งเงินหรือคำที่ยังค้าง ให้ฝ่ายเมียจึงได้ ลงลายเซ็นหนังสือแต่งดองฉบับนี้เพื่อเป็นหลักฐานในต่อหน้า
ค่าดอง 29 ล้านกีบพี่น้องกับคำบาทหนึ่ง
ที่โคกลองวันที่ 4 เดือน 2 2023
มาทางนี้ค่ะมันแดดมันเลื่อมมาทางนี้นะ
ลายเซ็นผู้ผัวเมียก็คือท่านจันสมร และก็นางเครือวัน ในมื้อนี้เนาะขอให้
บรรยากาศภายนอก
ผู้สร้างครอบครัวใหม่ก็ทรงอยู่ดีมีแฮง
โอ้พี่น้อง
ให้สร้างลูกปลูกขึ้นนั่นแหละลูกหลานถือว่าเป็นลูกในหลานบ้านใน
มีเบียร์ลาวมีน้ำหวานแล้วก็ มี
ลูกหลานบ้านเฮาว่าซั่นซะเนาะจังซั่นก็มาฮอดนี้ก็ถือว่าจะได้มอบให้ทางอาจารย์เพิ่นเข้าสู่พิธีเนาะขอ
ยำเนาะ มียำ อันนี้คือน้ำข้าวปุ้น
เชิญเจ้า
แล้วก็มีลาบ มี ตับ มีเหยือกปุ่น มีข้าวปุ้น
อยากกินข้าวแล้ววะฮะ
เอาว่าตัวนี้
เออเอาไว้ไปบ้าน
สาเจ้า
คนเขาเป็นอย่างเนาะ
ปูป้าไปนั่งน้ำเขาจับบ่
จังสั้นก็ถึงเวลานาที อันมีคุณค่าในมื้อนี้
คนหลายอยู่ด้วยเนาะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันซอบมื้อประกอบวันงาม จังสั้นผู้ข้าก็สิได้สุเก้าเผาขวัญ
ถ่ายผู้สาวมานั่งนะผู้สาวเลยนะ
ให้ลูกให้หลานคู่สมรสใหม่
อันนี้เด้อนี่ เสือเด้อเสือ
เสือคอขาด
โอ้ย
คอบ่ขาดไม่ได้กิน
เบียร์ลาว มาสะเจาะ มดมดเลยมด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 
จงไว้ท้องไว้กินแน่
รสชาติเป็นไง แซ่บ
ก็อยากเว้าอีหลี จาม
คนลาวต้องกินเบียร์ลาว
งานลอย งานลอยบ่ มาเจอกันวันไหน
รสชาติแบบว่า หวานหวานพี่น้อง
เบียร์บ้านเจ้าบ่หวานเนาะ
อ้าว หวานหวานเบิ่งเบิ่งหน้าตาเขากิน
สงสัยบ่เคยพอจะโดด อารมณ์ดีแท้
แซ่บ
มันสิกินในเบิ่งเนาะกินไหม
หมดละหมดหมดจังหวัด หมดไหม หมดแล้วไหม จิบจิบจิบซานี่แหละ
แต่กลางน้
สดชื่นนะคะ คอยหากินจอกเดียวกับมึนแล้วพี่น้องเลย อ๋อกินได้เครื่องเดียว เจาะเขากินได้เครื่องเดียว พอ ป้าไปเต้นแล้วบ่ไปเต้นบ่ไปเต้นใกล้ตู้
เนาะ อันผู้ใดแน่อยากเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มเดียว
คุณนางอยู่นี่ก็แม่
ท่านว่าอยากเห็นตบมือนะ เห็นดีหลายคนมาสั่น
กองเชียร์
เอาเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวกัน เจ้าบ่าวได้นับก่อน นับก่อนนับก่อน นับว่าสาม เอาช่างภาพมาใกล้ๆนะ
อัดวิดีโอก็ได้เด้อ
เอ้ย นับถึงว่าสามได้เจ้าบ่าวหอมได้มันหอมหอมฟรี
โอ้เขาเจ้าบังแล้ว
เอาหนึ่ง สอง
ว้าเติมมีแต่มือกล้อง
อย่าว่าเอาสองครึ่ง
อย่าใจฮ้อนอย่าใจฮ้อน
เขาบังเอาเบิร์ด
ใจห้อนที่จะเบาอะไรกันได้ เอา สาม
ชั่ว
เอาข้างเนี้ยหอมข้างไว้ สำนักพอแล้ว มานี่เอาเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวกัน เอาน้ำข้อสามคือเก่าเลย
เหมือนกันเนาะ
เอาหนึ่ง สอง ก้มลงมาเนี่ยเจ้าบ่าวก็ได้ สามหอมโดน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  โอ้ย แล้วเราบอกได้อยู่บ่ภาพฮะ ได้หรือบ่ได้
เขาเจ้าบังเขาเจ้าบังเบิร์ด
ถ่ายบอติด
ยังบ่ทันได้
บ่ได้
เพิ่นถ่ายบอติดเพิ่นว่า
หวังห่วงสี จิตใจไว้ อกเดียวกัน ต่างก็ศรัทธายึดมั่น ใฝ่ฝันเถิงวันวิวาห์ พ่อแม่อยากมี ต่างสีก็เติมเสริมสร้าง สวยเป็นภาระทุกอย่าง ให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรสสมฮักสมดังอุลา พ่อแม่เพื่อนผู้ทั่วหน้า ต่างก็มาเพื่ออวยพรใส่ จงความหายยืนยาวมัน อย่าแปรผัน เพิ่งวันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้เกิดได้ลูกหญิงชาย ให้เลิศด้วยปณิธาน บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วก็คงสุขสันต์ แม้นยามพลัดพรากผิดไป อภัยให้กัน ດວງໃຈສອງຈົ່ງຍຶດໝັ້ນຕໍ່ຄຳຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ. ຂອງຮັກໃຫ້ຍືນຍາວໝັ້ນ ຢ່າແປຜັນ ເຖິງວັນແກ່ເຖົ້າລົງໄປ ຊັບສິນເງິນທອງ ຂໍຈົ່ງເນືອງນອງຫຼັ່ງໄຫຼ ແມ້ນເກີດໄດ້ລູກຍິງຊາຍ ໃຫ້ເລີດດ້ວຍປະນິທານ ບັດນີ້ທັງສອງມາປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄວ້ເປັນຜົວທິບເມຍແກ້ວ ແມ່ແລ້ວກໍຄົງສຸກສັນ ແມ່ນຍາມພັດພາກຜິດໄປ ອະໄພໃຫ້ກັນ ດວງໃຈສອງຈົ່ງຍຶດໝັ້ນຕໍ່ຄຳຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ. ກໍຖືວ່າຂອບຄຸນຂອບໃຈເດີ ທາງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະນະ ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ. ໂອ້ຍ ລະຫວ່າງບ້ານເກົ່າເຮົານີ້ ຍັງມີຜູ້ຄອຍແຕ່ງງານ. ອ້າວ ກ່ຽວ ກ່ຽວ. ອ້າຍຝືນໃຈຄົມ ນັ່ງຈົມຫານ້ອງຫຼາຍປີ ເກືອບເປັນລົມແລ້ວທຸກວັນນີ້ ຈົ່ງມາທີ່ບ້ານນາຍັງຄອຍ ສັນຍາຄັ້ງກ່ອນ ເມື່ອຕອນເດືອນເມສາຄອຍ ງານບຸນທີ່ນາວານ້ອຍ ວ່າຈະຄອຍນ້ອງຊົ່ວນິລັນ ໄດ້ຍິນຂ່າວແລ້ວ ນ້ອງແກ້ວຈົນທ້າວວິຫານ
ລືມຮອດສູ່ທີ່ເຄີຍຢູ່ກັນ.
กลับคืนบ้านเกิดเธอได้ ยังลืมไหลบ้านเฮาเถิดนา น้องนี้ยังรอคอยท่า น้องนี้ยังรอคอยท่า มาเถิดเอ้ยมาสาวนายังคอย น้องฝากเสียงลำน้องเป็นทำนองน้องแม่นส่งข่าว หากได้ยินรีบแน่เด้อจงฟ้าวไว้หันหน้าแม่นเท้ามาสวนฝ่ายสวนยาง รอท่าเทียงน้อยไปนะรอคอยอ้ายอยู่ มาฟังเสียงละนกเขาอีตู อีตูอีตูอีตู อีขัน แม่นสาวมาสวนฝ่ายสวนยาง รอท่าเทียงน้อยไปนะรอคอยอ้ายอยู่ มาฟังเสียงละนกเขาอีตู อีตูอีตูอีตู โอ้ยขันผู้อยู่สวยงาม น้องขอถามใจมันให้ร้อน อ้ายกับสาว หากได้ยินเรียกแน่เด้อจงฟ้าว โอ้ยหันหน้าแม่นสาวมา โอ้ยนั่นละนาพี่ชายนา ละนาพี่ชายนา จงกลับคืนมาน้อง
เมื่อแล้วทุกคน
ตอนนี้เขาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องขาเมื่อจังเห็นเจ้าของ ใส่อันแบบใส่ส้นสูงมาจบเจือได้ค่ะใส่เสื้อแบบนี้ แดดแห้ง
เพิ่นอยากงามแน่เนาะอยากเลิศ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ แน่และก็สาวเจาะมือกองเฮาเนาะ <laughs> บ๊ายบายเด้อสบายดี พบกันคลิปหน้า